เนี่ยพอฝึกไอ้นี่เสร็จ
นี่อร่อยนี่อร่อยมากเลย
มีแหม่มคนหนึ่งบินมา แล้วมันก็ไปถ่ายไอ้แหม่มเนี่ยนะทำอยู่สามวันถ่ายแล้วมันก็มาเนี่ยลุงดูดิดูปรากฏว่าไอ้แหม่มเนี่ย เป็นคนอเมริกัน ถ้ามันจ้างที่อเมริกาแพงมาก มันบินมาเมืองไทย แล้วก็จ้างหลานผม ซึ่งเรียนอยู่อเมริกาแต่ปิดเทอมมาเมืองไทยมาติดต่อกันทางไอทีใช่ไหมมามาจ้างหลานผมถ่าย มันก็คืออะไรมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายเนี่ย
อืม
แล้วไอ้เราก็เซ่อซ่าเนี่ยว่าไอ้หาอยู่นะบอกไอ้อาร์ตแล้วแล้วมันถ่ายเอาไปทำอะไรอ้าวลุงเนี่ย มันก็เป็นนักร้องยังไม่ดังไง มันก็จะเอาไปโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อโปรโมทเกิดดังขึ้นมาอ่าอ่า
ทุกดังขึ้นมาก็สบายไป
แล้วมันก็มีเพลงมีเพลงมันบอกว่า ไม่หรอกมันถ่ายไปไอ้ยายไอ้เพลงนี่ก็เอามาใส่ทีหลังทุกอย่างมาใส่หมดนะ
อืม
ของจริงก็มีไอ้ไอ้ตัวยายแหม่มคนเนี้ยกับไอ้ภาพในเมืองไทยนะไอ้ตามบันไดขึ้นลงทางด่วนมั่งตามห้างมั่งนะ
ก็คือค่าใช้จ่ายทางเมืองไทยมันถูกกว่ากันเยอะมากมาย
ถูกใช่
ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
อ่าอืม
ถูกกว่ากันหลายเท่า
แล้วถามมันบอกไอ้อาร์ตแล้วงี้มันจ้างวันเท่าไหร่แล้วอ๋อไม่ได้ไม่ได้อ่าเหมากันเลย
จ้างเป็นโปรเจกต์เลย
ถ่ายถ่ายจนเสร็จเนี่ย เอาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วมันบินกลับไปนะปรากฏว่าเราถามมัน มันไม่ได้บินกลับไปเมืองที่มันอยู่นะนะแม่งบินไปอีกเมืองเพราะอะไร ไปรับงานเขาไว้ไปทำงานเอาเงินก่อน
เก่งว่ะ
ก็คิดดูไอ้บริษัทในเมืองไทยที่มีเครื่องไม้เครื่องมือให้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 ต่างชาติมาเช่าเพื่อถ่ายหนังเนี่ยนะมันติดต่อมาทางเน็ตรับมามาฝึกงาน เขาก็รับมัน มาถึงปั๊บมันไปเจรจาเขาก่อนเลย ว่าฝึกงานเนี่ยมีค่าจ้างไหมเขาบอกเขาไม่เคยให้ใครแต่ของมันเนี่ยไม่ได้ต้องเขาให้เขาก็เลยให้มันค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบอกโอเค ดีกว่าไม่ได้ ไอ้หานักศึกษาไทยเนี่ยนะ
ไม่มีทาง
ไอ้ที่เรียนทางนี้เนี่ยที่ฝึกกับมันนะไม่มีใครได้มีมันได้อยู่คนเดียว
อืมอันนี้มันจะเป็นหมึกหอมเนื้อมันจะหนากว่าอันนี้มันจะเป็นหมึกกล้วยเนื้อมันบางกว่า
แล้วอะไรอร่อยกว่า
หมึกหอมเนื้อมันจะ ก็ไม่รู้สิพี่ปันชอบแบบไหนแล้วแต่ชอบ
แล้วปลาหมึกกล้วยหมึกหอม
หมึกหอมก็คือหมึกมันจะมันจะตัวตัวบานๆหน่อยมันจะไม่เรียวยาวเหมือนหมึกกล้วย
อืม
ไม่เดี๋ยว
แต่
แบนๆ
หมึก
ว่าเนื้อ
เนี่ยแบนๆเนี่ย
หมึกเดี๋ยว
มามันจะแบนๆแต่เนื้อมันจะกรอบกว่าหนากว่า
แล้วแล้วหมึกหอมกับหมึกกระดองอย่างเดียวกันไหม
หอมแล้วหมึกกล้วยหมึกกล้วยกลม
ไม่อย่างคนละอย่าง หมึกกล้วยยาวๆหมึกกล้วยจะยาวๆเรียวยาวๆมันจะมีหมึกกระดองหมึกกระดองมันจะแข็งกินไม่อร่อย
ๆอืมแล้วแล้วหมึกอะไรอีกัน อ๋อไม่ไม่ไม่กระดองไม่ไม่ดี เพราะมันมันมีเส้นกลางหนา
มีหมึกกล้วยหมึกหอมหมึกศอกหมึกกล้วยหมึกหอมหมึกศอกหมึกศอกก็ที่ตัวยาวๆเนี่ยตัวยาวๆอืมอันนี้อร่อยสุด
ก็มีสองอย่างเนี่ยดีที่สุดแล้ว กล้วยกับหมึกหอมอ่ะอืมดีที่สุดแล้ว
อืม
แต่ที่ปากน้ำนี่มันมีหมึกแดดเดียวไม่รู้ว่าเอาหมึกอะไรทำไม่รู้
เอ้ยมึงนี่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 
ใช้หมึกกล้วย
อืม
มึงนี่
อืมหมึกกล้วยไม่ใช่หมึกกระดอง
หมึกกล้วยเหรอ
อืมใช้หมึกกล้วย
เนี่ยอันนี้เหรอ
อันนี้
มึงอย่าไปโพสต์เข้ากลุ่มดารุณา
เฮ้ยมันหนานะ
ไม่หนา
นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม
ไอ้นั่นน่ะมันอบไม่แห้งมันแค่น้ำตก
กูสองคนนี่ต้องการปกปิดไม่อยากให้ใครรู้ว่ามา
เออเลยเพราะงั้นกูไม่เห็นชวนใคร
ไม่อยากให้ใครรู้มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีแรกว่าเอาไว้นะเอาโทษนะทีแรกว่าจะเอาวิสกี้มาผสมโซดากิน กินไวน์แล้วมันก็ติดว่ะเพราะเดี๋ยวกินไวน์มาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้ว
ยัง
อือหือ
ก่อนก่อนนั้นกินแต่เหล้ากินแต่ไอ้พวกค็อกเทลอะที่บ้านคือ
อืม
อย่าคุยเลย คุยแล้วเรื่อง
คุยได้
อันนี้ไอ้
ยาว
คุยได้นี่มันบ้านเรา
นี่สดๆเลยนะ ถ่ายสดๆเลย
อืม
ถ่ายทอดสดครับ
ก่อนกินค็อกเทลนะ พวกจีนเยอะอะไรซื้อมาเต็มเลยมันมันถูกอะ
อืม
แล้วก็มีมีที่แต่มัน
แล้วพี่บอลผสมเป็นเหรอ
เป็นโอ้โหกินเหล้ามาขนาดนี้ หมูแต่หาเลยหนึ่งมะนาวสองโซดาไอ้สามถ้ามีเวลาก็ทำไซรัปน้ำน้ำหวานอะน้ำหวานนี่ทำจากน้ำตาลผสมไอ้
เมีย
น้ำเฮลบูบอยอะไรก็ว่าไป
นี่มันชอบไอ้นี่มาการเรตติมากะ
มาเลต้า
มากันเลยเออ
ชอบมาการเรตต้า
เราไปกินกันที่ไหนกันวะ
เนี่ยมันพาไปกินเจ้าพระยา
เออ อร่อยเอาเกลือนี่
เต้นเต้นระบำ
เกลือทาขอบมันอร่อยชอบ
เออ แล้วก็เอาเกลือทานี่ แล้วบอกอีผัวมา มึงมึงเลียเลียเลียแล้วเรากินพอมันมาเลียปุ๊บมันกินเสร็จใช่ไหมมันเค็มใช่ไหมเราเลือบทิ้งแล้วกินเงี้ยโอ้โหอร่อยเลยของผมนี่บอกอีอีนะนี่นี่หนูหนูโอ้ผมเคยไปกินนะเว้ยที่ภูเก็ตนะเชื่อไหมแล้วคลื่นมันเข้ามาพอดีอะกินตอนนั้นตอนประมาณบ่ายสองประมาณกินกันสองคนอะโอ้ไม่รู้กี่แก้วต่อกี่แก้ว
ถ้า
คิดตังค์มากูเวียนหัวเลยตอนรุ่งเช้านะตอนนั้นนะไม่รู้เรื่องโอ้กินแล้ว โอ้โห สุดๆเลยอะเมาชีพหายเวลาเมาสุดๆแล้วจบแล้วนะเมามากแต่ไม่เป็นไรเรากินแล้ว
ก็ตอนนั้นสงกรานต์ไอ้ลูกลูกของเพื่อนอ่ะมันไปเรียนเอ่อการโรงแรมแล้วมันหัดทำค็อกเทลนี่แหละเสร็จแล้วเขาก็ให้ซื้ออุปกรณ์มาให้มันทำมาการเรตต้านี่แหละแต่ว่าคราวนี้ว่ามันไม่มีเกลือแค่นั้นเองมันไม่มีเกลือใส่ขอบแก้วแต่ว่ากินกันน้ำเมากันนิ่มเลยแล้วสงกรานต์
อืม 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 แล้วถ้ามีเกลือถ้ามีเกลือแล้วมันจะ
มันจะอร่อยกว่า
ฟื้นขึ้นหน่อยเออมันจะฟื้นขึ้นหน่อย
จะอร่อยกว่า
โอ้มันมันมันพวกนี้มัน
ส่วนใหญ่พอไปโรงแรมก็จะชอบสั่งไอ้มาการเรตต้ากินอย่างเดียวแหละอย่างอื่นไม่ค่อยชอบ
แล้วตอนหลังนะอาจารย์ตอนหลังนะ ที่พี่ไปไปคุยนะคุยอย่าอย่าไปคิดมาก
อืม
ไปตีกอล์ฟกับฝรั่งเนี่ยเวลามันมีงานปาร์ตี้อะมันตีกอล์ฟอะ แล้วแต่ละซุ้มเนี่ยนะมันจะมีบาร์บีคิวอะ
อืม
มีไอ้ฮอทดอกใส่ขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จแล้วมันก็ตีเข้าซุ้ม ซุ้มปุ๊บเนี่ยมันจะมีเบียร์โอ้โหแช่เย็นเฉียบมีค็อกเทล แต่ไม่ค็อกเทลนี้ไม่มีทุกซุ้มนะ แต่ว่ามันมีอะ กินแล้วก็กินแล้วมันมีเพชรไอ้เพตตี้เหรอ
พิตตี้
เออเพตตี้อะฝรั่งแม่งบอก
อืม
worth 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 เออแปลว่าคุ้มค่าเหลือเกิน
อ่าอ่า
โคตรมันเลยอ่ะ สนุกที่หมาย แต่ฝรั่งวันนี้ก็ฉวยโอกาส เอาเขาเรียกฉวยโอกาส take advantage in Thailand
คือฝรั่งเนี่ยต้องเข้าใจอย่างบ้านมันเนี่ยก็มีชนชั้นแต่ว่ามันพัฒนาพัฒนาก่อนเราประมาณร้อยสองร้อยปี
อืม
ชนชั้นของมันเนี่ยแบ่งด้วยรายได้
อืม
ไอ้อย่างบ้านเราเนี่ยยังแบ่งด้วยของเก่าๆอ่าเป็นมีเชื้อพระวงศ์เป็นเจ้าหรือเป็นชั้นผู้ใหญ่เออแต่ของมัน
อ่า ยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
นี่แบ่งด้วยเงินอย่างเดียว
ยศถาบรรดาศักดิ์นะความเป็นมนุษย์
อืม
แล้วตอนหลังก็มีคุณธรรมจริยธรรมมีความดีอ่าแต่ถัดมาตอนนี้พวกเฮียเนี่ยตกก็ตกตกใต้ถุนไปหมดแล้ว
เออ เออฮะ อ่า มาอืม
มาใหม่แล้ว วัดด้วยเงินแล้วตอนนี้วัดด้วยเงินแหละ
ถูกตอนนี้เงินเงินใครมากูดีหมดอ่ะ
เออใครใครมีเงินมากกว่า คนไหว้มากกว่าเออแค่นั้นเอง
เออ ใครออก ทีวีใคร
that's all that's all
ออกทีใครออกทีวีมากกว่าก็ดังกว่าก็แค่นั้นเองเออ
เออดังกว่าแค่นั้น take advantage ไม่มีความหมาย น่าจะเป็นเป็นน่าจะเป็นผู้กำกับหนังนะคนเนี้ยนะคนแสดงเนี่ยนะ
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใกล้แล้ว
ในไม่แน่ออนทัวร์เอาแค่นี้พอเจ็ดนาที
วันนี้ผมกำชับเขาแล้ว มึงจำไว้นะอย่าเลิกกับ UK อย่าเลิกกับ
โอ้โหเยอะไปนะ แล้วส่งมา YouTube มันรับเบอร์เจ็ดนาที
แต่โหลดนานเน็ตเน็ตมันช้ามากเลย
ห้านาทีก็รับ ห้านาทีมันก็รับ
เพื่อนเขาอยู่สวีเดนเน็ตมาแบบปืดปืดแป๊บเดียวโหลดจบ
อ้าวมันก็ตามราคาไง เราอยู่ในโลกทุนนิยม.